ทำไมคนที่เป็นคนอิสลามเหมือนผมนะครับทุกคนถึงต้องเอาเงินส่วนหนึ่งของตัวเองเนี่ยไปให้คนที่ลำบากทุกปี คลิปนี้มีคำตอบครับ นี่ทุกคน กลางดึกอย่างนี้ มาเลยก้ม นี่เงินจาก
อ๋อ
ครับขอบคุณมา
มาเสียแล้วเมื่อเช้าก็มาซ่อมบ้านโยก็หลังคาจะจับบุยจะโดนลมมัน
อ๋อ หลังคาหลุดเหรอ
เจ็บเดินไม่ได้นั้นเป็นชาไปหมดเลยแต่ว่าพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะปากเบี้ยวนิดนึงท้อแต่ว่าไม่ถอย
โอเค
เพื่อความอยู่รอดไม่มีใครเลี้ยงแบบนี้
วันนี้นะครับทุกคนเราจะเอาเงินก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยทุกคนผมไม่บอกแล้วกันว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับทุกคนเอาไปให้กับคนที่ยากจนเอาไปให้กับคนที่ขัดสนนะครับทุกคนหรือมันจะมีอยู่8จำพวกที่สามารถให้ได้นะครับทุกคนคือผมจะบอกว่าคนที่เป็นอิสลามนะครับทุกคนนะครับทุกคนที่มีกำลังเขาก็จะมีกฎเกณฑ์บอกนะครับว่าใครที่มีทรัพย์สินเกินเท่าไหร่ถึงจะต้องจ่ายสิ่งนี้เขาเรียกว่าซะกาตซะกาตก็คล้ายๆกับการจ่ายภาษีอะไรเงี้ยทุกคนแต่เป็นของศาสนาผมที่คนที่นับถือศาสนาผมเนี่ยต้องจ่ายพอเรามีเงินถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะทุกคนใครก็แล้วแต่ที่พอมีฐานะถึงกฎเกณฑ์เนี่ยเราจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาจ่ายด้วยการเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่เรามีเอาไปหาร40สมมุติว่าเรามี1ล้านบาทสมมุตินะฮะผม1ล้านบาทสมมติว่าเรามี1ล้านบาทเอา1ล้านหาร40ได้เท่าไหร่คือเราต้องบริจาคเท่านั้นให้กับคน8ประเภทเมื่อกี้ แล้วถามว่าแล้วทำไมเราต้องจ่ายด้วยนะครับทุกคนการที่เราทำงานต่างๆแล้วทำไมต้องไปแบ่งให้กับคนอื่นด้วยอันนี้ซะกาตเนี่ยคือ1ใน5สิ่งที่คนที่เป็นอิสลามทุกคนต้องทำแต่เขาไม่ได้บังคับนะใครที่มีทรัพย์สินไม่พอก็ไม่ต้องวันนี้ผมไม่ได้จะมาโอ้อวดเลยนะครับทุกคนผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ไม่รู้ว่านี่คืออะไรเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนเราก็เลยจะไปบริจาคกันครับ ไปครับ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเขียน
เขียนอะไรเขียนอะไร
ซองเงินที่จะให้คน
ก็คือเรา list ไว้แล้วว่าเราจะจ่ายให้ใครถูกไหม
ใช่
แล้วรู้ไหมว่าซะกาตคืออะไรตินถามตินคนที่เรียนศาสนา
ตินรู้สิตินเรียน
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราทำการเปิดบวชแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เป็นตอนกลางคืนผมจะบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นเดือนรอมฎอนเป็นเดือนบวชที่คนอิสลามทั่วโลกเนี่ยเขาจะถือศีลอดตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกก็คือเมื่อกี้ผมเพิ่งได้กินข้าวนะครับทุกคนทั้งวันเราจะไปแจกตอนกลางคืน
มันต้องแจกตอนกลางคืน
คือในอิสลามความเชื่อของผมนะฮะความเชื่อของคนอิสลามทุกคนเนี่ยใน1ปีเนี่ยจะมีคืนคืนหนึ่งที่เป็นคืนที่ประเสริฐที่สุดของปีประเสริฐมากกว่า 1,000 เดือนชื่อของมันคือคืนอัลกอตนะครับทุกคนคืนก๊อตเขาเรียกว่าคืนก๊อตคืนแล้วตุลก๊อตเนี่ยจะอยู่ในเดือนบวชใน1ปีจะมี1เดือนเดือนบวชใช่ไหมและในเดือนบวชจะอยู่10คืนสุดท้ายของเดือนบวชคืนที่เรามาถ่ายตอนนี้นะครับทุกคนจะเป็นคืนที่27หวังว่าเราจะได้เจอกับคืนไลลาตุลกอดแต่ผมว่าอาจจะเป็น25ก็ได้นะ รอบนี้ผมน่าจะเน้น อาจจะเริ่มที่ญาติพี่น้องก่อนหรือว่าคนใกล้บ้านคนใกล้บ้านญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมาทุกคนมาเราไปแจกให้กับคนแรกกันเลยวันนี้เขาจะไม่ตกใจใช่ไหม
คนใกล้บ้าน
ไม่อ่ะไม่ให้ได้ อ๋ออายาทำอะไร นั่งคนเดียวเหรอขายเป็นไงบ้างกายะ
ก็เรื่อยๆแบบนั้นนะ
นี่ญาติผมเองทุกคน กายะขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ดูอาให้ด้วยนะอะไรก้มชนะ รอกูจริงตาบดอาปล่ากี่ตัววะสู้
อ๋อ13ตัว
เอาวะสู้
อ๋อเหรอ
แต่ก่อนย่อสัก
Terima kasih
ดูอาให้ด้วยนะวะสู้นะ
Yo sama-sama.
วะสู้เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กๆทุกคนหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่พ่อแม่ผมอยู่เมื่อก่อนแล้วก็พี่ชายพี่สาวผมก็โตที่นี่ผมคนเดียวไปโตอีกที่หนึ่งแถวๆนี้ก็จะเป็นญาติผมเลยทุกคนมาเลยก้อนไปโดน ไปโดน
คุณไม่ค่อยอยู่บ้าน
เขาไปไหนกันนะไม่อยู่บ้าน ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าบ้านญาติผมตรงนู้นตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยทุกคนไม่รู้ทำไงเหมือนกัน เดี๋ยวผมให้คนอื่นก็ได้มาทุกคนอะไรก้มกะ กะอยู่กันกี่คนครับ
Limo
ดิโมกะเดี๋ยวผมอันนี้ เด็กก็โอเคโยอะไรก้มกะ กะ บ้านอยู่นี่ใช่ไหมครับ นี่เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับกะ ครับอยู่ปอไหนกันเนี่ย อยู่ม.5
ป.5
ป.5 รู้จักเคยดูช่องแวร์ปะ คีโม มีบางบ้านที่เราให้ไม่ได้นะเสียดายเขาไม่อยู่บ้านทุกคนแต่ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ต้องให้เป๊ะๆนะอาจจะให้คนอื่นที่แบบบ้านเขาแบบลำบากแล้วก็ให้อาจจะไม่ตรงแผนบ้างทุกคนอาจจะเจอคนที่ลำบากกว่านี่ทุกคนกลางดึกอย่างนี้มาเลยก้ม มาเลยก้ม มาเลยก้ม ทำอะไรกะ
ถ้าอยู่ดีมากับใครอ่ะ
โอ้มากับโย มาแป๊บเดียว
อ๋อแล้วเจ็บตา
ทำไมเป็นไรฮะ
ตาตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ออกอีก
อะไรเข้าตานะ
ไม่รู้ผง
ผงเหรอนี่เงินจาก
อ๋อ
ครับขอบคุณมาก
มา
นี่ภรรยาของน้องชายพ่อผมนะครับ
เมื่อเช้าก็มาซ่อมบ้านโยกันหลังคาจับบุยจะโดน
อ๋อหลังคาหลุดเหรอไม่ค่อยได้มาเยี่ยมญาติตัวเองเลยอ่ะดินไม่ไหวเลยนะกะนะ
โอ้โห
ชอบว่าเดี๋ยวมีโอกาสผมมาเยี่ยมเดี๋ยวมาใหม่นะกะชอบว่า ผมจะบอกว่า ผมช่วย ไปทำคลิปเหมาคลิปอะไรต่างๆอ่ะ ก็ทำมาหลายคลิปนะทุกคนเห็นแต่ว่าผมจะบอกว่า ผมไม่ค่อยได้ทำให้ญาติตัวเองเลยอ่ะเอาจริงๆ เนี่ยรู้สึกผิดแล้วทุกคนดู อะไรก้ม ทำอะไรอยู่กะเข้าได้ใช่ไหมครับ เอ้
เยอะ
พ่อกับแม่แนะนำให้มา เป็นอะไรนะครับ
เป็นส่งติดสมอง
ก็คือกายะตอนนี้กายะ รับเลี้ยงเด็กใช่ไหมฮะ แล้วก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เราอาการได้ไหมว่าเป็นอะไร
คือว่า เจ็บเดินไม่ได้นั้นเป็นชาไปหมดเลยถ้าอยู่ที่บ้านนั้นไม่เป็นไร แต่ว่าพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเบี้ยวปะเบี้ยวนิดนึง
โอเค เขาเรียกว่าอะไรกายะที่เป็นอยู่
อะไรนะท้าวแสนปม
เท้าแสนปม
เขาเรียกลูกเท้าแสนปม
ไม่ไหวก็ต้องสู้ท้อแต่ว่าไม่ถอย เพื่อความอยู่รอดไม่มีใครเลี้ยงแบบนี้ มีต้องเอาอัลลอฮ์ซอโมที่เป็นแบบนี้ไม่เป็นไรไม่หายก็ไม่เป็นไร ก็ให้ ไม่เจ็บไม่ไข้วันนี้
ไปหาหมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้
โรงพยาบาล
เดี๋ยวยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับย่าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า ทางเราช่วยอะไรได้เดี๋ยวจะช่วยอยากให้ดินช่วยอะไรไหม
อยากจะให้ช่วยเถอะถ้าจะช่วยได้ก็ จะช่วยนะ
อยากได้อะไรครับกายะ
ตอนนี้ พูดถึงอยากได้ตู้เย็นนะ แบบว่าเราฝากซื้อให้เขานะฝากซื้อก็เราเก็บในตู้เย็นนะไม่ต้องออกไปนะไปไปมามา
โอเคครับวันนี้เป็น เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับกายะมีกาซียะนี่มีชื่อด้วย
ย่อ
<laughs> ขอบคุณมากครับอย่าลืมขอพรดูอาให้ ด้วย พี่ๆคนไหนที่เป็นแพทย์หรือเป็นหมอใครรู้จักวิธีรักษานะฮะแจ้งเรามาได้นะครับทุกคนเราอยากจะช่วยเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ก็อยากจะช่วยขอบคุณมากนะครับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้จะไปที่อื่นต่อ นะครับ
Banyakนะ
ครับ
ให้พระอัลลอฮ์คุ้มครอง
อามีน
ให้หมดเลยนะ
อามีนอามีน
วันจันทร์เดี๋ยวไปซื้อมา
แม่จะซื้อตู้เย็นให้เขาอ่ะ
เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวจะซื้อ ไปซื้อกับข้าว
นะ
ไม่มีเงิน
ฮะ พูดอะไร
ไปบอกว่าตู้เย็นที่เขาอยากได้เดี๋ยวจะตามหาให้
อ๋อ
เราต้องไปซื้อ
โอเค อะไรก้มลาตาเจตัวนี้ซะกะนะ หมอนี่มากี่ดอกมาอัตตรงไหน เคยมาแล้วนะครับทุกคนครั้งหนึ่งตอนมาทำ
Terima kasih banyak.
ย่อมาทุกคนมา ไม่มีคนเลยอะติน โอ้โหทุกคนในกล้องอาจจะดูสว่างนะของจริงโคตรมืด บ้านนี้น่าสงสารเคยเข้าไปอะไรก้ม อาจจะไม่ได้เยอะมากนะกันนะครับครับไว้มาเยี่ยมใหม่กะ ผมจะบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีของซะกาตนะครับทุกคนที่เขาบอกว่าทำไมต้องจ่ายทำไมต้องจ่ายลองคิดดูนะครับคนทั้งประเทศที่รวยจริงๆอ่ะที่มีโอกาสที่จะช่วยคนจริงๆอ่ะถ้าเขาจ่ายซะกาตแล้วคนที่เขาลำบากและคนที่เขายากไร้ขัดสนต่างๆเขาจะแบบดีขนาดไหนเราช่วยกันมันทำให้คนที่รวยกระจุกอยู่อ่ะมันกระจายให้กับคนทั่วไปได้นี่แหละคือวิธีการแก้ความเหลื่อมล้ำนะผมว่าผมอยากจะหาเงินผมอยากจะขายของผมอยากจะลุยกับชีวิตมากๆให้สักวันหนึ่งถ้าผมหาเงินได้มากกว่านี้ผมจะได้จ่ายซะกาตให้ได้มากกว่านี้แต่ผมรู้สึกว่านี่แหละคือคุณค่าของชีวิต มันสุดยอดทุกคนซะกาตเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกบ้านนะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะฮะมีหลายคนถามเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับหวังว่าทุกคนที่ดูอยู่จะได้แรงบันดาลใจในการให้ในการช่วยเหลือคนนะครับทุกคนไม่ต้องให้เยอะก็ได้ให้เท่าที่เราให้ได้บางครั้งซีกของเม็ดอินทผลัมอ่ะยังต้องบริจาคเลยศาสนาผมสอนให้ให้เยอะมากๆและผมอยากจะแบ่งปันสิ่งนี้ขอบคุณมากๆที่ทุกคนดูจนจบ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคลิปหน้าผมทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้ โชคดีครับ
เธอล้ม แล้วก็ลุก ถ้าหากว่าหัวใจยังเต้นอยู่จงยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้แค่ละ